สวัสดีค่ะ คุณครูชาวลิตประมาณสา ดิฉันนางสาวณัฐพรแหลมทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งเลขที่สามสิบห้าค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ในหัวข้อเรื่อง นิกายโปรเตสแตนต์และนิกายโรมันคาทอลิกค่ะ โดยทั้งสองนิกายนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของศาสนาคริสต์ค่ะ ซึ่งจะมีความแตกต่างในด้านของหลักความเชื่อและความคิดค่ะ นิกายโรมันคาทอลิกนะคะ มีศูนย์กลางอยู่ที่นครรัฐวาติกัน กรุงโรม ประเทศอิตาลีค่ะ โดยนิกายโรมันคาทอลิกนะคะ จะมีพระสันตะปาปาเป็นพระประมุขสูงสุดนะคะ รองลงมาก็คือคาร์ดินัลค่ะ โดยนิกายโรมันคาทอลิกนะคะ เป็นศาสนาจักรที่ใหญ่ที่สุดของโลกค่ะ มีบทบาทสำคัญในด้านประวัติศาสตร์ของอารยธรรมชาวตะวันตกค่ะ โดยนิกายโรมันคาทอลิกนะคะ จะเชื่อและศรัทธาในหลักความเชื่อดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ เชื่อในหลักตรีเอกานุภาพ หลักตรีเอกานุภาพนะคะ ประกอบไปด้วยพระบิดา พระบุตร และพระจิตค่ะ สอง ยกย่องพระนางมาเรียว่าเป็นพระมารดาของพระเจ้านะคะ สาม ยกย่องโยเซฟเป็นนักบุญ และนับถือสหพันธ์นักบุญค่ะ สี่ ยกย่องและเคารพพระสันตะปาปานะคะ ห้า เชื่อในพิธีศีลศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ซึ่งพิธีศีลศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะประกอบกันด้วยเจ็ดพิธีด้วยกันค่ะ หนึ่งนะคะ ศีลล้างบาป สอง ศีลกำลัง สาม ศีลมหาสนิท สี่ ศีลแก้บาป ห้า ศีลเจิมคนไข้ หก ศีลบรรพชา และเจ็ด ศีลสมรสค่ะ โดยนิกายโรมันคาทอลิกนะคะ จะให้ความสำคัญกับศีลมหาสนิทมากที่สุดค่ะ ซึ่งจะประกอบในพิธีมิสซานะคะ ก็คือจะประกอบไปด้วยเหล้าและขนมปังค่ะ โดยเหล้าองุ่นนะคะ จะแทนเป็นเลือดเนื้อของพระเยซูค่ะ ส่วนขนมปังนะคะ จะแทนเป็นเนื้อและร่างกายของพระเยซูนั่นเองค่ะ สองนะคะ นิกายโปรเตสแตนต์นะคะ เป็นนิกายที่ไม่ใช่นิกายโรมันคาทอลิก และไม่ใช่ออร์โธดอกซ์ค่ะ มีจุดเริ่มต้นที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เพื่อคัดค้านหลักความเชื่อและการปฏิบัติแบบโรมันคาทอลิกนะคะ โดยการปฏิรูปศาสนาฝ่ายโปรเตสแตนต์นะคะ คือขบวนการปฏิรูปศาสนาที่มีจุดเริ่มต้นโดยมาร์ตินลูเทอร์นะคะ เมื่อปีคศหนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ เพื่อแก้ไขความเสื่อมโทรมของนิกายโรมันคาทอลิก และสถาบันพระสันตะปาปานะคะ และสิ้นสุดลงด้วยสนธิสัญญาสันติภาพเวสต์ฟาเลียเมื่อปีคศหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด ค่ะ ผลจากการปฏิรูปนะคะ ก็คือได้มีการแยกตัวจากนิกายโรมันคาทอลิกเป็นนิกายโปรเตสแตนต์ค่ะ แต่โดยทั่วไปนะคะ จะยอมรับและเชื่อว่าผู้คนทุกคนนะคะ เป็นปุโรหิต และคัมภีร์ไบเบิลเป็นอำนาจสูงสุดค่ะ ซึ่งคัมภีร์ไบเบิลนะคะ จะมีความสำคัญในด้านของการกำหนดหลักความเชื่อและศีลธรรมค่ะ ที่จะเรียกว่า Sola Scriptura นะคะ ซึ่งทั้งสองนิกายนี้นะคะ มีความแตกต่างกันก็คือ นิกายโรมันคาทอลิกนะคะ จะมีบาทหลวงหรือ หรือที่เราเรียกว่านักบวชค่ะ แต่ว่านิกายโปรเตสแตนต์นะคะ จะไม่นับถือแล้วก็ไม่มีบาทหลวงค่ะ นิกายโรมันคาทอลิกนะคะ จะให้เกียรติและยกย่องพระนางมาเรียและนักบุญนะคะ แต่นิกายโปรเตสแตนต์ไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับพระนางมาเรียและนักบุญ แต่จะเน้นการถึงเข้าถึงพระเยซูค่ะ ในการประกอบพิธีนะคะ นิกายโรมันคาทอลิกจะสามารถไปรับศีลที่โบสถ์ไหนหรือวัดไหนก็ได้ แต่ถ้าเป็นนิกายโปรเตสแตนต์นะคะ โดยทั่วไปเนี่ย เมื่อไปรับเชื้อจากที่โบสถ์ไหนเป็นโบสถ์แรก จะต้องไปโบสถ์นั้นตลอดค่ะ และการเข้ารับพิธีนะคะ จะต้องไปทุกวันอาทิตย์ค่ะ โดยทั้งสองนิกายนี้นะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันตามหลักความเชื่อ และการเปลี่ยนไปของสังคมนั่นเองค่ะ แต่จุดแต่จุดสำคัญนะคะ ก็คืออยากให้มนุษย์นะคะละเว้นจากความชั่วทำความดีเพื่อความสงบสุขนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ